กินสดนี่บ่หรือเอาไปทำ
หรือหม้อใส่ มะเขือก็ได้เฮ็ดกระด้างก็ได้นะ
น้องนุ่นบ่ค่อยเคยเห็นปานใดนะคะ ถั่วอย่างก่อนนั้น
บ่แป๊บ
ถั่วแปบ นะคะ มีของมักผู้ใดอยู่คะถั่วแปบ
ทนแรงนี่นะ
ทนแรงดีมากนี่หน่วยมักใหญ่ จุ่มนี้หลายขนาดค่ะ FC เบิ่ง สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel สบายดีพี่น้องสุขุสุขคนเออเสียงหลายค่ะคลิปนี้นะคะน้องจะอยู่ที่โคกหนองนานะคะกับคุณนานานั่นเอง
จ้าสวัสดีจ้า
มื้อนี้นะคะนานานี่จะพานุนเป็นภารกิจนั่นก็คือ
ปิดมักถั่ว
ไปปิดมักถั่วแบบว่ามันน่าจะงวดสุดท้ายแล้วปะฮึ
มันก็เป็นเรื่อยๆอยู่แต่ว่าก็อาจละเป็น
แต่มันเป็นเรื่อยๆอยู่
หมู่สุดท้าย
มันแต่ว่ามันก็รวยลงหลายเนาะ
มันรวยลงหลายตั้งแต่โอ้3-4 เดือนแล้วได้กินมักถั่วนี่นะ
ไปเบิ่งกันค่ะมักถั่วที่เราปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วแหละตั้งแต่ประมาณเดือนสิงหา64เนาะปีนี้ปีใหม่แล้วกะ
เหนื่อยแล้ว
นี่ค่ะมันก็จะเป็นหมากจังสีคือเก่าอยู่แต่ว่ามันก็เริ่มแบบแก่โหยลง
มันลีแต่ละอาหารอันกัน ไม่เห็นไหม
อ๋อมันอยู่แต่ใต้เลยห้องกับบ่เห็นเนาะ
แม่
อันนี้เขาก็แบบตื่นเช้ามาแล้วก็เอามาเก็บมักถั่วนะคะเก็บมักถั่ว
ตำแล้วถั่วกัน
พันมันนั้นเก็บไว้แล้วบอกพันมัน
เก็บไปแล้ว
พันมันดีได้อันนี้เพราะว่ามันกรอบกรอบแล้วก็หน่วยใหญ่เนาะนั่นเนาะแล้วก็แบบว่า ตึงนะ เก็บตื่นเช้ามาก็มาเก็บมักถั่วไปตำนะคะนี่โป
อันนี้มันถั่วแปบเนี่ย
มาเบิ่งค่ะ FC ถั่วแปบ นึกว่าถั่วพูดตอนนั้นนะบ่นั่น
รอนี่ดิ
อ๋อเป็นถั่วแปบกินจังเลย
มันติดห้าม กินแล้วล่ะ
กินสดนี่บ่หรือเอาไปทำ
หรือหม้อใส่ มะเขือก็ได้เฮ็ดกระด้างก็ได้นะ
น้องนุ่นบ่ค่อยเคยเห็นปานใดนะคะถั่วอย่างก่อนนั้น
บ่แป๊บ
ถั่วแปบ นะคะมีของมักผู้ใดอยู่คะถั่วแปบน้องนุ่นสึบ่เคยกินจักเทื่อ
นี่ดิ่งมันใหญ่กว่านี้ดิ
ก็คือถั่วลันเตาวัดหนึ่งเนาะอาจจะเป็นตระกูลเดียวกัน
อันนั้นล่ะตระกูลเดียวกันแต่คนละสายพันธุ์
แต่คนละแม้นอาจจะคนละชนิดสายพันธุ์ มันก็เก็บถ้าเก็บได้หลายก็เดี๋ยวเอาไปฝากเพื่อนคุณแม่ด้วยนะคะหรือเอาไปวางขายไปหน้าเฮือนคุณยายเนาะ เพราะว่า มะถั่วเฮามันแซ่บเอาไปวางขายแป๊บเดียวเฮือนยายกะคนกะท่าซื้อเลยนะนั่นเนาะ
แม่ ถ้าประเด็นพ่นยาผมเด้มันเป็น น้ำหมอก ถั่วน้ำหมอก มันก็หวาน
นี่ค่ะ แป๊บเดียว นี่ได้ ประมาณ20 บาทอะบอกไปขายนี่
แม่น
เอาลงอีกแบบนี้ นี่ตรงนี้ก็หลาย 4-5 หน่วย แต่มดเนาะมดดำ มดดำมัน คือขึ้นนะนั่น
มันหมักเลยล่ะ
อ๋อมันมักนะ
แนวมัน
อ๋อแนวมันทั่วดำ โอ้ทั่วดำผสมมดดำ <laughs> ลงกันเลย ตรงนี้ก็หลายอยู่
ต่อมันก็เป็นเรื่อยๆนะ
ดอกม่วงๆนี่บอก หรือไม่ใช่
นี่เด้แม่แล้วนี่ดอกนี่คือไม่น้อยก็เป็น
อ๋อนี่ค่ะไปดูดอกม่วงๆแบบนี้
ถ้าว่าแบบได้เก็บอยู่ แต่มันก็ห้วยแล้วล่ะ
นี่ ดอกม่วงๆสีแล้วก็มันก็จะกลายเป็น
นี่เด้นี่
แบบเลยแบบนี้
แม่น
แล้วก็กลายเป็นออกมาแบบนี้บอก
แม่น โอ้มันลีอยู่ด้วยนี่ นั่น
ซุ่มนี้เดี๋ยวมันเท่าแล้วบอกนั่นใช่ไหมตรงนั้น
มันเป็นเหมือนแบบนั้น
แบนๆคือบ่ค่อยสมบูรณ์เนาะ
สมบูรณ์ก็บ่เอา
นี่มันบ่ค่อยสมบูรณ์ค่ะมันจะเป็นแบนๆมันบ่สมบูรณ์นะมันจะเป็นแบนๆคือจังทั่วลันเตาวาดนึงนี่แหละเนาะ
เก็บทิ่มก็ได้ เก็บทิ่มเลย มันบ่สมบูรณ์
นี่แบบนี้ก็บ่สมบูรณ์นะคะ นี่หน่วยนี้ได้อยู่ ลายเลยผู้ยาวไปฮอดพูนก็มี แต่มันเท่าแล้วอันเขาก็ปล่อยให้มันเป็นอันนั้นบ่นั่น
ทำแก่ โอ้ตัวนั้นโตได้อยู่
ข้างบนนะบอกโอ้ 3-4 หน่วยพุ่นได้หานั่นน่ะอยู่แจนั่นนะ ตอนนี้ก็โค้งเฮากะ เข้าสวงแห้งแล้งเนาะ <laughs> แห้งเลยแหละแห้งแล้งเลยเพราะว่าอยู่โคกเฮากะ น้ำก็ลดลงไปหลายแล้วกะ มัน ไม่มีฝนแล้วเนาะมันก็แห้งแล้งนะคะนาโคก เพราะเฮาก็ไถได้ไปไร่ไหน
ไว้พรวนดินไว้
มีจะโปรเจกต์เอ็ดอย่างบนนั้นที่ไทยกบอันนี้หรือไทยไว้ปกติ
มาปลูกโปเฟืองเด้สองให้ ตรงนี้กัดไทยไว้
ปอเทือง
ปอเทืองบ่
ปอเฟือง <laughs> ปอเทือง
ปอเทือง
แม่น ปลูกอันต้นไม้นะคะปลูกดอกไม้เนาะปอเทืองไว้ หนึ่งไฮเลยแหละไฮนาหนึ่งแล้วก็ ตรงอื่นนี่เดี๋ยวรอดูว่าจะมีโปรเจกต์เอ็ดอย่างอีกเนาะเพราะว่าเขาก็ ปล่อยไว้ก็ อาจจะมีทำอะไรนะคะ แต่เราจะปลูกนู่นนี่นั่นก็ไม่ได้เพราะว่านาโคกฝนมันก็ไม่นะเนาะเนาะมันจะต้องได้รดน้ำอยู่ตลอดนะ FC แต่นี่เขาก็ปลูกไว้ตามธรรมชาติมันก็จะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ เอาก็เก็บกินได้เพราะว่ามันปลอดสารพิษ เวียลูกนั้นนะเก็บหน่อยเห็นไหมล่างสุด หมุน หมุนหมุน
แต่มันก็พยายามไม่ให้มันหักเลยล่ะ
เก็บถั่วป๊าดแป๊บเดียวครึ่งนึงนะคะจะถึงแม้จะ เป็นปีใหม่แล้วก็ยังเก็บได้อยู่เด้เพราะว่าบางพันธุ์นี้มันอาจจะตายไปแล้วบนนั้นหรือแล้วแต่สายพันธุ์อยู่บ่ ก็คือสายพันธุ์นี้มันดีนะคะ พันธุ์อัน
ทนแรงนี่นะ
ทนแรงดีมากนี่หน่วยมักใหญ่ นะเด้อ แล้วก็ ทนแรงทนฝนทนลมหนาว เหมือนปานสีเฮือนนะทนแรงทนฝน นี่เริ่มแดดแล้วเพราะเรามาเก็บตั้งแต่เช้านะคะ FC ทุกคน อันนี้ก็หวายบนนั้นหวายป่าหรือหวาย
หวาย ให้มันใหญ่ซะก่อนหวายบ้านเนี่ยนะ
โอ้หวายบ้านเนาะอันนี้
มากัด ตอนนั้นเขา มีเมนูเขากะ ตัดเอาไปกินนี่คั่วใส่ไก่คั่วใส่หมูนี่
เป็นหวาย นะ หน่วยใหญ่ขนาดนี้คือเป็นตัว C เลยนะคะ เริ่มจะเทาละอีกจังหน่อยเนี่ย จะเต็มแล้วแป๊บเดียว ตำถั่วเนาะหรือว่ากินกับแกมกับลาบก็
แม่น
แซ่บนะคะผู้ใดมากินบอกคะถั่วปี ถ้าถั่วแบบที่เรากินประจำจะเป็นถั่วฝักยาวเนาะนั่นน่ะเนาะอันนั้นนะมันเป็นยาวๆอันนี้
น่าจะได้อยู่ คิดถึงด้วยกันเลย เต็มเลย
ยังหมดเลยค่ะ ได้จะเต็มละ ไป
เมื่อเราเป็นเรื่อยๆนี่เพราะว่าดอกมันออก
ดอกสีม่วงๆนะคะ เดี๋ยวจะ
เริ่มเป็นเลย
นี่เดี๋ยวจุ่มนี่ อ๋อนี่ไงนี่ตอนมาน้อยนี่นี่ค่ะ FC มาเบิ่ง
โอ้น้าเขาก็เริ่มเป็นแล้วเบี้ยนี่ น้าเขานี่
ดูมะนาวนะคะวันนี้โอ้มะนาวเฮา
ก็จะได้ เก็บมันอยู่ดอกปากกานี่
เดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์อันนั้นมะนาวอยู่นะคะแปลว่าเอ็ดทางเข้าจะเจือเนาะ ให้มันเข้าง่าย จุ่มนี้หลายขนาด
โอ้ จุ่มนี่หลายเลย
จุ่มนี้หลายขนาดค่ะ FC เบิ่ง
ไปเลือกเอาก็ได้
นี่ค่ะทุกคนเมื่อสุดสิ้นสุดที่ตรงนี้เนาะจุ่มนี้ก็ลายคือกัน เป็นดอกเรื่อยๆ ดอกก็จะขึ้นมาอีกเรื่อยๆ ก็น่าจะเก็บได้อีกเป็นเดือนที่บอกข้างนั้น
แม่น แม่น
น่าจะได้เป็นเดือนเลยค่ะทุกคน
นี่มันใหญ่เขาสิ โอเคนะเขาก็เก็บไปเป็นพันมัน
ถ้าแก่ๆสิเก็บเม็ดมันไว้บางครั้งเราก็จังปลูก
ไปตากแดดมันแห้งแล้วก็เก็บเม็ดมันไว้
อ๋อเก็บเม็ด <coughs> นะคะ เสียง <coughs> อันนี้นี่แก่ๆแบบนี้เราก็จะเก็บเม็ดแล้วก็เอาไปตากแดดไว้แล้วก็ปีหน้าเราก็จะปลูกใหม่เนาะนั่นๆเนาะ
เดือนสิงหา
ปลูกเดือนสิงหาเอาไม่ใช่ปีหน้าปีนี้สิ <laughs> ปลูกเดือนสิงหานะคะ ปีนี้แหละจะได้ปลูก อันนี้ให้อีกจักหน่อย นี่ ทุกคนคะนี่ค่ะเก็บแป๊บเดียวได้เต็มตะกร้าแล้วนั่นยังเล็มได้อีกอยู่หน่อยหนึ่งค่ะทุกคนถ้าเก็บแป๊บเดียวก็สิเต็มกระยังแล้วนั่นนอนแล้วเราก็เก็บพันธุ์มันพร้อมไปไว้
แม่น
ต้องเก็บอย่างดีได้นี่เฮียอะไรเลยเนาะ
แม่น
หรือเพื่ออยากซื้อพันธุ์อยู่ปะคะไม่ขายนะคะ
ถ้าเขาอยากห่อข้าวต้มก็ได้นี่
อ๋อเอา
เอาแบบเอาเม็ดถั่วนี่ไปต้มเองถั่วดำนะ
อ๋อเม็ดถั่วนี่เป็นเอ็ดถั่วดำอ๋อถั่วนี่ตีนั่น
เห็นบ่ มาหลายเมนูอยู่แม่นอันนี้ถั่วนี่ล่ะ
อ๋อถั่วดำน้องนุ่นเพิ่งรู้ได้นี่ว่าเอาถั่วนี่เป็นถั่วดำอ๋อเอาไปเอ็ดข้าวต้มมัดนั่นสิเนาะ
เอาไปแช่ อันนี้ล่ะถั่วนี่ล่ะ
อันนี้เราเก็บได้เยอะนี่ก็อาจจะไปฝากเพื่อนคุณแม่นะคะ แบ่งฝากหมู่คุณแม่หรือว่าคุณยายบางทีอาจจะเอาไปขายเพราะว่ามันบ่ค่อยมีคนขายเนาะมันเหมือดหยามเนาะนั่นเนาะ
เบิดยามแล้วเด้อเขาก็ชอบ
มันอร่อยด้วย
ถั่ว นะมันมีอยู่ถั่วปีไอ้ถั่วธรรมดานะ
ถั่วฝักยาวเนาะมันก็มีแต่มันบ่ค่อยแซ่บคือจังถั่วนี้
ถั่วฝักยาวนะ แต่นี่บ่ค่อยมีบ่ค่อยแซ่บคือตัวนี้เริ่มเป็นน้ำ
อันนี้บ่ค่อยมีนะคะนี่ ทุกคนคลิปนี้ก็พา FC นะคะ มาเก็บบักถั่ว ปีของเฮานะคะ ยังเก็บได้อีกถ้าน้องนุ่นมาโคกหนองนาเธอนากะถ้ายังมีอยู่ก็เดี๋ยวเก็บอัปเดตให้ FC เบิ่งอีกเพราะว่ามันน่าจะมีอีกประมาณเป็นเดือนแล้วนั่นเนาะ
แม่น
เพราะว่ามัน
น้องนุ่นมาเถอะนะก็เก็บอีกนี่
ก็น่าจะเก็บอีกแล้วก็ตำบักถั่วตำบักถั่วอีกนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ มาฝากกันให้ได้หายคิดถึงโคกหนองนาเนาะถ้าเกิดใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะ แล้วก็กด Subscribe พร้อมกระทั่งติดตามเพราะว่าคลิปหน้าของเฮาเนี่ยเนาะซึ่งจะพาเอ็ดกิจกรรมอย่างที่โคกหนองนาบอลหรือพาไปเป็นสาวในเมืองกันถ้าติดตามน้ำเด้อขอให้ FC ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะก็ร่ำรวยเงินทองถูกหวยทุกงวดนะคะนั่นก็ งวดไหนๆก็รอก่อนเนาะว่าเราจะขอหวยอีก <laughs> ให้ FC เรียกร้องมาเยอะก็อาจจะมีสักงวดนะนั้นเนาะที่เราขออีกนะคะ
แม่นแม่น
เพราะว่าปีหน้าฟ้าใหม่แล้วเนาะ <laughs> โอเคค่ะงั้นขอตัวแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีบ๊ายบาย
สวัสดีเด้ อสวัสดีปีใหม่พร้อม